สวัสดีครับ วันนี้ผมTJay รถมือสองไมล์แท้ราคาถูก วันนี้ผมพามาชมเป็น Toyota Camry อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Camry 2.0G นะครับ ปี 2018 คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ ตัว 2.0G จะเป็นตัวเริ่มต้นของ Camry นะครับ คันนี้ก็เป็นรถเช่าของผู้บริหารหมดสัญญาเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคัน คันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daylight พร้อมกับมีไฟตัดหมอกให้ เซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์รอบคัน คิ้วกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัวแผงกันชนแผงกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผม คันนี้ยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ คันนี้เป็นปี 2020 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลย พร้อมกับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แผงคอนโซลจะเป็นลายไม้แบบนี้นะครับผม เพิ่มความหรูหรานะครับ พร้อมกับ Wireless Charge นะครับตรงนี้ เบาะนั่งด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกัน เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผม ไฟท้ายด้านหลังสภาพสมบูรณ์นะครับผม ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะครับ มันบรรจุของได้เยอะนะครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้านะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 100,000 เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น CD นะครับ ตัว 2.0 ก็ยังเป็น CD อยู่นะครับ มาพร้อมกับแอร์ 2 โซนแบบนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 106,500 นะครับ ใครที่กำลังมองหารถ Toyota Camry นะครับ รถก็เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ ขับสบายนั่งก็สบายนะครับ ตัวนี้ปี 2018 ราคาเพียง 689,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 101,000 106,000 นะครับ เป็นไมล์แท้นะคันนี้ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0852173883 หรือว่า add LINE ได้เลยนะครับ ที่ LINE @tjrdd นะครับ ก็มีแถมประกันเครื่องกับเกียร์ให้ด้วยนะครับ 1 ปี ถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมTJay รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ